สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ Raspberry Pi 101 สำหรับคลิปนี้ก็เป็น episode ที่ 6 แล้วนะครับ โดยในคลิปนี้เนื้อหาที่ผมจะมาพูดถึงก็คือการใช้งาน Raspberry Pi เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือการเอาตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยไปรันแบบ headless นะครับ ไม่ได้ต่อจอเมาส์คีย์บอร์ดไว้ เปิดใช้งานตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ โดยที่การใช้งานหลักนั้นจะเป็นการรีโมทเข้าไปที่ตัวบอร์ดนะครับ ซึ่งในการใช้งาน Raspberry Pi เป็นเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็มีข้อดีในส่วนของการที่ตัวบอร์ดเนี่ยใช้งานพลังงานต่ำนะครับทำให้ประหยัดไฟ แล้วก็ตัวบอร์ดเนี่ยมีขนาดเล็ก สามารถนำไปตั้งไว้ในพื้นที่ไหนก็ได้นะครับ สามารถดูแลรักษาได้ง่ายด้วย ดังนั้นในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึง 4 หัวข้อหลักๆ ที่เพื่อนๆจะต้องคำนึงถึงเวลาเอาตัวบอร์ด Raspberry Pi ไปใช้งานเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ จะมีอะไรบ้าง ลองไปดูกันเลยครับ โดยส่วนแรกที่ผมจะมาพูดถึงเนี่ยก็คือการเข้าใช้งานบอร์ด Raspberry Pi ผ่านการรีโมทนะครับ ซึ่งการรีโมทเข้าไปที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรีโมท SSH หรือว่าจะเป็นการรีโมท Desktop นะครับ ซึ่งการรีโมททั้ง 2 แบบนี้นะครับ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่ว่าเราจะไม่ต้องไปที่หน้าตัวบอร์ดนะครับ เพื่อใช้งานตัวบอร์ด Raspberry Pi เราสามารถใช้งานตัวบอร์ดจากที่ไหนก็ได้ อาจจะใช้งานในวงแลนเดียวกันนะครับ หรือว่าอยู่ภายนอกบ้านก็สามารถรีโมทมาที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi ได้ ซึ่งการรีโมทเนี่ยผมจะขอแบ่งออกเป็น 2 วิธีนะครับ วิธีที่1เนี่ยก็คือการรีโมทไปที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi โดยตรงนะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องอาศัยการ forward port ผ่านตัวเราเตอร์ที่เพื่อนๆใช้งานอยู่นะครับ ซึ่งวิธีการ forward port เนี่ยก็ให้ลองไปค้นหาดูนะครับ เพราะว่าเราเตอร์แต่ละรุ่นเนี่ยมีวิธีการ forward port ที่แตกต่างกันนะครับ รวมทั้งผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยก็มีวิธีการให้เรา forward port แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยจะเป็นการเปิดพอร์ตบนเราเตอร์ของเรานะครับ ให้เราสามารถเข้าถึงตัว Raspberry Pi จากภายนอกบ้านได้ แต่ว่าวิธีการนี้เนี่ยผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีความเสี่ยงที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi ของเราเนี่ยอาจจะถูกเข้าถึงได้โดยคนอื่นที่ไม่ใช่เรานะครับ เพราะว่าการเปิดพอร์ตบนโลกอินเทอร์เน็ตปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่ามีความอันตรายพอสมควรเลยทีเดียว และวิธีการที่2เนี่ยก็คือการเข้าถึงผ่าน Cloud Service ของทางผู้ให้บริการซอฟต์แวร์ในการรีโมทเข้ามาที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi นะครับ ไม่ว่าจะเป็น VNC นะครับ หรือว่าจะเป็น AnyDesk TeamViewer อะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถติดตั้งบนตัวบอร์ด Raspberry Pi แล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์ของเขานะครับในการรีโมทเข้ามาที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi ได้ ซึ่งในการรีโมทผ่านคลาวด์ของเขานะครับ ก็อาจจะมีการ register สมัครใช้บริการนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับทาง VNC เนี่ยเคยเปิดให้เราใช้งานตัว Real VNC Cloud แบบฟรีๆนะครับ เราสามารถเข้าถึงผ่านคลาวด์ของ VNC ได้ฟรีๆเลย แต่ในปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีการคิดค่าใช้บริการแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีการที่อาจจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะครับ หากใครไม่อยากจ่ายในส่วนของค่าบริการคลาวด์ไม่ว่าจะเป็นของ VNC AnyDesk หรือว่า TeamViewer เนี่ย เพื่อนๆอาจจะเลือกใช้วิธีการตั้ง VPN Server บนตัวบอร์ด Raspberry Pi ของเพื่อนเลยนะครับ แล้วเวลาที่เราจะเข้ารีโมทเข้ามาที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยเราก็อาจจะจอย VPN เข้ามาก่อน แล้วค่อยรีโมทผ่านlocal IP address ที่เราอยู่บน VPN นั้นนะครับ ไปที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi ก็ได้ ซึ่งสำหรับวิธีการตั้ง VPN Server โดยใช้บอร์ด Raspberry Pi เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนในคลิปถัดไปนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือแหล่งจ่ายพลังงานให้กับตัวบอร์ด Raspberry Pi นะครับ ในกรณีที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยเราใช้งานเป็นเซิร์ฟเวอร์ มีการเปิดใช้งานตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ อาจจะเปิดติดกันเป็นเดือนเป็นปีอย่างนี้นะครับ ดังนั้น power supply ของตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยก็ถือเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ดังนั้นผมแนะนำให้ใช้งานตัว power adapter ที่เป็นของแท้จากทาง Raspberry Pi นะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้ power adapter จากทาง Raspberry Pi เนี่ย ก็ให้เลือกใช้ power adapter ที่มีความน่าเชื่อถือมีมาตรฐานนะครับ แล้วก็สามารถจ่ายกระแสแรงดันไฟฟ้าได้ตามความต้องการของตัวบอร์ด Raspberry Pi นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะสามารถยืดอายุการใช้งานของตัว Raspberry Pi เนี่ยไปได้อีกนะครับ จากการใช้งาน power adapter ที่มีคุณภาพ นอกเหนือจาก power adapter ที่เรานำมาใช้งานกับตัวบอร์ด Raspberry Pi แล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนควรมีในการใช้งาน Raspberry Pi เป็นเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็คือแหล่งพลังงานสำรองนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่า UPS นั่นแหละครับ เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยครับที่เราเปิดใช้งาน Raspberry Pi ไว้ตลอดเวลาเนี่ย บางครั้งอาจจะมีไฟตกไฟดับอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งการที่ไฟตกไฟดับเนี่ยอาจจะทำให้ตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยปิดตัวเองแบบกระทันหันนะครับ เพราะว่าไฟไม่พอหรืออะไรแบบนี้ ซึ่งการปิดตัวเองแบบกระทันหันที่เราไม่ได้สั่ง shutdown นะครับ อาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับข้อมูลที่อยู่บน micro SD card ได้ ซึ่งในครั้งถัดไปนะครับ หลังจากที่เรากลับมาเปิดตัวบอร์ด Raspberry Pi ใหม่เนี่ย อาจจะทำให้ข้อมูลที่อยู่ใน micro SD card ที่เราใช้งานกับตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยมีปัญหานะครับ อาจจะเปิดไม่ได้ หรือว่าถ้าเลวร้ายไปกว่านั้นก็คือตัวบอร์ดอาจจะบูตขึ้นมาไม่ได้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับผมก็แนะนำให้กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ ก็คือให้ทำการติดตั้งใช้งาน UPS ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเลือกใช้งานเป็น UPS ทั่วๆไปที่เราใช้งานกับคอมพิวเตอร์ทั่วไปเนี่ยแหละครับที่มีปลั๊กอยู่ด้านหลังเครื่องเนี่ยก็แค่เอา power adapter ของตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยไปเสียบกับ UPS ก็ถือว่าเป็นการป้องกันแล้วนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่อยากใช้งานเป็น UPS ทั่วไปแบบคอมพิวเตอร์ที่มันมีขนาดใหญ่นะครับที่มีแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ ก็อาจจะเลือกใช้งานเป็น Hat ที่เป็น Hat UPS สำหรับ Raspberry Pi นะครับเราก็สามารถติดตั้งแบตเตอรี่ก้อนที่มีขนาดเล็กลงได้แบบแบตเตอรี่ลิเธียม 18650อะไรแบบนี้เราก็สามารถนำมาติดตั้งยึดเข้ากับตัวบอร์ด Raspberry Pi ได้เลย ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ข้อที่ 3 ก็คือการระบายความร้อนของตัวบอร์ด Raspberry Pi นะครับ เพราะว่าการที่เราเปิดตัวบอร์ด Raspberry Pi ทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยแน่นอนนะครับว่ามันจะมีความร้อนสะสมอยู่แล้ว ยิ่งถ้าเรามีการใช้งาน Raspberry Pi ในการประมวลผลอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีการกินทรัพยากรของตัวบอร์ดสูงเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดความร้อนสูงขึ้นแล้วก็พีคขึ้นมานะครับ ซึ่งไม่เป็นผลดีกับตัวบอร์ด Raspberry Pi นะครับ ถึงแม้ว่าตามสเปคแล้วเนี่ยตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยจะสามารถทนอุณหภูมิได้สูงสุดถึง 80 องศานะครับ ก่อนที่ตัวบอร์ดจะลดความเร็ว CPU ลง เพื่อที่ว่าไม่ให้อุณหภูมิเกินไปกว่านี้นะครับ แต่ว่าการที่เราให้ตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยไปค้างอุณหภูมิแช่อยู่ที่ 70-80 ตลอดเวลาเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องดีกับตัวบอร์ดนะครับ เพราะว่าความร้อนเนี่ยทำให้เกิดความเสื่อมกับอุปกรณ์อยู่แล้ว นอกจากนี้นะครับ นอกจากตัวบอร์ด Raspberry Pi ที่จะเสื่อมแล้วเนี่ยตัว micro SD card ที่เราเสียบใช้งานกับตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยก็จะเกิดความเสียหายด้วยนะครับ เนื่องจากความร้อนเหล่านี้ อาจจะยังไม่เสียภายในวัน 2 วันนะครับ แต่ว่าถ้ามันค้างไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ หลายๆวันเป็นเดือนอย่างเงี้ยนะครับ แน่นอนว่าอุปกรณ์เหล่านี้จะมีอายุการใช้งานที่สั้นลงอย่างแน่นอน ดังนั้นนะครับ ผมจึงขอแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยที่ใช้งาน Raspberry Pi เนี่ยอย่าลืมติดตั้ง Heatsink หรือว่าพัดลมเข้ากับตัวบอร์ด Raspberry Pi ด้วยนะครับ เป็นขั้นเริ่มต้นเลยที่เราว่าช่วยลดอุณหภูมิให้กับตัวบอร์ด Raspberry Pi แต่ว่าถ้าเพื่อนๆต้องการให้มันเย็นกว่านี้นะครับ ผมก็แนะนำให้ทำการติดตั้งพัดลมระบายอากาศในบริเวณที่เรานำตัวบอร์ด Raspberry Pi ไปติดตั้งด้วย สมมุติว่าถ้าเราติดตั้ง Raspberry Pi ในตู้เซิร์ฟเวอร์หรือว่าตู้ rack หรือว่าในตู้สักอย่างหนึ่งที่มันเป็นพื้นที่อับอากาศเนี่ย ถ้าเราติดตั้งแค่พัดลมที่ใช้ไฟจากตัวบอร์ด Raspberry Pi ตัวเล็กๆอย่างเดียวเนี่ยที่มันอยู่ในตู้อย่างเงี้ยนะครับ มันก็อาจจะไม่ได้ช่วยระบายความร้อนอะไรมาก เพราะว่าความร้อนที่ถูกดูดออกมาเนี่ยก็ยังอยู่ในตู้อยู่ในบริเวณนั้นอยู่ ดังนั้นอาจจะมีพัดลมเสริมอีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำหน้าที่ดูดอากาศเย็นเข้าไปหรือว่าดูดอากาศร้อนออกมาก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะออกแบบเพื่อที่ว่าจะช่วยลดภาระของพัดลมตัวเล็กที่อยู่ด้านในเนี่ย แล้วก็ เพิ่ม Airflow ให้กับตัวบอร์ด Raspberry Pi นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะยืดอายุการใช้งานของตัวบอร์ดได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ และข้อที่ 4 Watchdog Timer ถ้าเรามาพูดถึง Watchdog Timer นะครับ ก็เป็นเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่เราจะใช้ในการป้องกันการค้างของตัวอุปกรณ์นะครับ ซึ่งหลักการทำงานของ Watchdog Timer เนี่ยก็เป็นเหมือนนาฬิกาจับเวลาตัวหนึ่งนะครับ ที่จะเริ่มจับเวลาตั้งแต่ตัวบอร์ดเริ่มทำงาน ซึ่งเวลาที่ตัวบอร์ดเริ่มทำงานเนี่ยมันก็จะมีtask ต่างๆนะครับที่ตัวบอร์ดต้องทำหลังจากที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยทำงานทำ task ของมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะทำการส่งสัญญาณตัวหนึ่งนะครับออกไปเพื่อเคลียร์ตัว Watchdog Timer นะครับเหมือนเป็นการรีเซ็ตนาฬิกาใหม่ เพื่อให้ตัว Watchdog Timer เริ่มจับเวลาใหม่นะครับ ซึ่งมันก็จะวนเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าตัวบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยไม่ได้มีการเกิดการค้าง เกิดการ crash เกิด freeze แต่ว่าในกรณีที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi เกิดค้างด้วยปัญหาใดปัญหาหนึ่งนะครับ อาจจะค้าง crash freeze อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าตัว Watchdog Timer เนี่ยมันยังนับเวลาอยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งระยะเวลานั้นเนี่ยเราก็จะเป็นคนกำหนดเอง พอ Watchdog Timer เนี่ยยังคงนับเวลาต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงจุดจุดหนึ่งก็คือจุด maximum ที่ ซึ่งถ้าถึงจุดนี้แล้วเนี่ยตัวบอร์ด Raspberry Pi ยังไม่ส่งสัญญาณ reset นาฬิกา Watchdog Timer มานะครับ นั่นแปลว่า Raspberry Pi เนี่ยเกิดปัญหาขึ้นแล้วก็คือมันน่าจะค้างหรือเกิดอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้ตัวมันเนี่ยไม่มีการส่งตัวสัญญาณ clear Watchdog Timer ออกมา ตัว Watchdog Timer เนี่ยก็จะทำการ reset ตัวบอร์ดนะครับ ซึ่งประโยชน์ของมันเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถ เพิ่ม uptime ของตัวบอร์ด Raspberry Pi ของเราเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องมาคอยมอนิเตอร์ตัวบอร์ด Raspberry Pi ที่เราใช้งานเป็นเซิร์ฟเวอร์อยู่ตลอดเวลา เพราะว่า Watchdog Timer เนี่ยคอยดูให้เวลาที่ตัวบอร์ด Raspberry Pi ค้าง ไม่ได้ส่งสัญญาณออกไปเคลียร์ Watchdog Timer ในเวลาที่กำหนดเนี่ยมันก็รีเซ็ตของมันโดยอัตโนมัตินะครับ พูดง่ายๆว่าเราไม่ต้องมามอนิเตอร์ตลอดเวลา ตัวบอร์ด Raspberry Pi มันจะรีเซ็ตของมันเองเวลาเกิด Error นะครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งเนี่ยในการป้องกันให้ตัวบอร์ด Raspberry Pi ไม่ค้างบ่อย พูดง่ายๆนะครับ ก็คือการสั่ง reboot ตัวบอร์ดอาจจะวันละครั้งหนึ่งหรือว่าสัปดาห์ละครั้งหนึ่งก็ยังดีนะครับ เพื่อที่ว่าให้ตัวบอร์ดได้มีการเริ่มต้นการทำงานใหม่ มีการรีเซ็ตข้อมูลต่างๆ cache ทุกอย่างถูกเคลียร์อะไรแบบนี้นะครับ เราก็สามารถเขียนโปรแกรม reboot ตัวบอร์ดได้โดยใช้ crontab หรือว่าใช้เครื่องมืออื่นๆบนตัวบอร์ด Raspberry Pi ที่เราสามารถใช้งานได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ 4 trick สำหรับการใช้งาน Raspberry Pi เป็นเซิร์ฟเวอร์ ผมก็หวังว่า 4 trick นี้นะครับจะช่วยเพื่อนๆ สามารถใช้งาน Raspberry Pi ทุกรุ่นมาทำเป็นเซิร์ฟเวอร์ได้อย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์สำหรับเอาตัวบอร์ด Raspberry Pi ไปเป็นเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ก็ลองมาค้นหาที่ Cytron Thailand ดูนะครับ เรามีอุปกรณ์หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเคส power adapter หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆ ที่ใช้งานกับตัว Raspberry Pi ให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อนำไปลองเล่นกันนะครับ สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับ Raspberry Pi 101 นั้นจะเป็นอะไร ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ